กรุงศรีฟินโนเวทเผยกลยุทธ์การดำเนินงานช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายแซม ตันสกุล กรรมการผู้จัดการบริษัทกรุงศรีฟินโนเวทจำกัด เผยแผนการดำเนินงานในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมุ่งเน้นลงทุนในสตาร์ทอัพ ที่มีโอกาสเติบโตและมีเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ความต้องการของตลาดหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า
กรุงศรีฟินโนเวทในช่วงของครึ่งปีหลังใน สองพันยี่สิบ นะครับ เราก็จะผลักดันตัวเองจากกรุงศรีฟินโนเวท หนึ่งจุดศูนย์ ไปที่กรุงศรีฟินโนเวท สองจุดศูนย์ นะครับ นั่นหมายถึงว่าเราจะเริ่มทำงานกับ Synergy ให้เกิดภาพที่ชัดเจนและระหว่างสตาร์ทอัพกับธนาคารกรุงศรีนะครับ เพื่อให้เกิดโปรเจกต์ขึ้นมาที่จะช่วยเหลือทั้งธนาคารเองนะครับ ในเรื่องของการประหยัดต้นทุนนะครับ ในเรื่องของในเรื่องของการหารายได้ใหม่ให้กับธนาคาร หรือในเรื่องของการเอา ข้อมูลนะครับ Data เนี่ยมาแชร์กันเพื่อที่จะเกิดประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับให้กับทั้งสตาร์ทอัพและกับธนาคารนะครับ เพราะฉะนั้นในครึ่งปีหลังเราจะเริ่มทำงานกับสตาร์ทอัพทั้งเล็กและ giant ระดับใหญ่นะครับ อย่างชัดเจนและจะออกผลิตภัณฑ์ออกมานะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ก็อาจจะได้เห็นตั้งแต่ปลายปีนี้จนถึงต้นปีหน้านะครับก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ออกมากับสตาร์ทอัพอย่างอย่างมากมายนะครับวันนี้เป้าหมายของเราคือตอนนี้เราทำร่วมมือกับสตาร์ทอัพไปแล้ว ห้าสิบ สตาร์ทอัพ เจ็ดสิบห้า โปรเจกต์ปลายปีนี้เราตั้งเป้าคือ หนึ่งร้อย โปรเจกต์นะครับเพราะนั้นเราก็จะเอาโปรเจกต์ต่างๆเหล่านี้นะครับมาเพื่อที่จะช่วยเหลือธนาคารและก็สตาร์ทอัพต่อไปครับ
อืมแล้วแสดงว่าที่เอ่อในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยค่ะเรายังเปิดให้สตาร์ทอัพใหม่ๆเข้ามาร่วมลงทุนได้อยู่ใช่ไหมคะ
ยังมีอยู่ครับยังมีอยู่ครับเป้าหมายในปีนี้ตอนนี้เราลงทุนไปแล้วเจ็ดกิจการนะครับสตาร์ทอัพตั้งแต่เราเปิดกิจการมาเป้าหมายปีนี้เราจะลงทุนอีกอย่างน้อยๆอีกสามกิจการนะครับก็จะเป็นกิจการที่อยู่ในกล่องเขียวก็คือกล่องที่เราชัดเจนว่ากล่องเหล่านี้สามารถที่จะเติบโตในช่วงหลังโควิดไปได้นะครับและเป็นกิจการที่จะช่วยเหลือกลับมาที่ธนาคารได้อย่างชัดเจนนะครับซึ่งอาจจะเป็นกิจการที่มีทั้ง Synergy เอง <coughs> นะครับแล้วก็เป็นกิจการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนในเทคโนโลยีในโลกอนาคตครับ
แล้วในเอ่อช่วงหลังเนี่ยค่ะเอ่อรัฐบาลได้เข้ามาดูแลในช่วงเอ่อในเรื่องของสตาร์ทอัพยังไงบ้างคะ
ครับก็ต้องขอบคุณรัฐบาลนะครับในช่วงโควิดเองก็มีการให้เงินช่วยเหลือกับสตาร์ทอัพไทยเล็กๆนะครับเป็นเงินช่วยเหลือระหว่าง เกิดปัญหาเกิดขึ้นในช่วงโควิดนะครับที่ลูกค้าก็อาจจะ ล้มหายตายจากลดน้อยไปบ้างนะครับก็มีเงินทุนเข้ามาช่วยเหลือเพื่อยืดสตาร์ทอัพเหล่านี้ต่อไปนะครับที่เหลือน้องๆสตาร์ทอัพเหล่านี้จะต้องปรับในเรื่องของธุรกิจโมเดลของตัวเองเพื่อที่จะให้อยู่รอดหลังจากโควิดไปได้นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เรากำลังช่วยเหลือน้องๆเช่นเดียวกันครับ
และสร้างความร่วมมือกับพันธมิตรที่เป็น Tech Startup ให้สามารถเชื่อมโยงนวัตกรรมสู่กรุงศรีกรุ๊ป ย้ำเป้าหมาย สู่การเป็น The Best Banking Corporate Venture Capital ล่าสุดกรุงศรีฟินโนเวทได้ร่วมลงทุนในบริษัทไอคอนเฟรมเวิร์กจำกัด หนึ่งในผู้นำด้านการใช้เทคโนโลยี เพื่อพัฒนาระบบการทำงานในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทย ให้สามารถเติบโตและรองรับกับทุกสถานการณ์ในอนาคต โดย ไอคอนเฟรมเวิร์ก มีประสบการณ์ในการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของไทยมานานกว่า สิบสอง ปี และได้ร่วมงานกับพันธมิตรผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในระดับท็อป สิบ ของประเทศอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะสามารถเสริมศักยภาพและความแข็งแกร่งของธุรกิจสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยของกรุงศรีได้ในระยะยาว